Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Clap your hands, clap, clap, clap. Stomp your feet, stomp, stomp, stomp. Spin around, spin, spin, spin. All right. Good morning, good morning, good morning. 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 Wash your hands, wash, wash, wash. Shake your hands, shake, shake, shake. Brush your teeth, brush, brush, brush. All right.
Hi all student, how do you feel today? I am happy. How do you feel today? I am happy. How is the weather today? Today is very hot เลยค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่ที่บ้าน ได้ออกจากบ้านไหมเอ่ย ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงด้วยนะคะ ไม่ออกจากบ้านนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะลูกๆถ้าออกจากบ้านเด็กๆต้องทำไมคะ Wear your mask Wear your mask always Wash your hand ล้างมือด้วยนะคะ เด็กๆ ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้สะอาดนะคะ แล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะเด็กๆ Today we will learn about เราอยู่ในหมวดของ Good boy and Good girl วันนี้นะคะ Teacher แจ็คนะคะนำความรู้เกี่ยวกับการเข้าแถวนะคะเด็กๆรู้จักการเข้าแถวไหมคะ การเข้าแถวไม่แซงคิวเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยถ้าเด็กเข้าแถวนะคะ get in line get in line การเข้าแถวนั่นเองนะคะเวลาเด็กๆเข้าแถวเด็กๆต้องเข้าเรียงตามลำดับนะคะ ใครมาก่อนก็เข้าก่อนเลย ใครมาทีหลังก็อยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆวิ่งไปแซงคิวแทรกเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ห้ามแทรกเพื่อนนะคะ เวลาเด็กๆจะเข้าแถวนะคะ เข้าแถวทำไมคะ เข้าแถวดื่มน้ำ เข้าแถวรับประทานอาหาร ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ เข้าแถวด้วยเช่นกันนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด -19 เวลาเข้าแถวต้องเว้นระยะห่างนะคะเด็กๆอย่าไปยืนติดนะคะ แล้วมือของเด็กๆก็อย่าไปสัมผัสนะคะ โดนสิ่งของอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ Teacher แจ็คนะคะ มีนิทานเกี่ยวกับการเข้าแถวมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆลองไปรับชมและฟังกันได้เลยค่ะ
งานเทศกาลแครอทยักษ์ พวกเขาต่างรอคอยเทศกาลนี้ เพราะพวกเขาจะได้ทานแครอทยักษ์ของโปรดอันแสนอร่อย ที่มีแค่เพียงปีละครั้งเท่านั้น ยอดเยี่ยม ฉันตั้งตารอคอยเทศกาลนี้มาตลอดเลยนะ วันนี้แหละ ฉันจะซื้อตุนไว้ให้เยอะๆเลย
โห ดูสิ แถวยาวมากเลยหยวนหยวน นี่เธอทำอะไรน่ะ
ฉันก็กำลังต่อแถวซื้อแครอทไง
เธอเพิ่งมาเธอก็ต้องไปต่อแถวทางด้านโน้นสิ
ฉันขอแทรกแค่คิวเดียวเอง ใครๆเขาก็ทำกัน แค่คิวเดียวเองนะ
ไม่เป็นไรยอดเยี่ยม ให้เขาแทรกไปเถอะเดี๋ยวเราก็ได้ซื้อเหมือนกันแหละ
ไม่ได้นะหยวนหยวน เธอจะยอมโดนแซงคิวแบบนี้ไม่ได้นะ ทุกวันนี้ที่สังคมเราไม่มีวินัย ก็เพราะเรายอมแบบนี้ไง ต่อไปนี้เราจะไม่ทนอีกต่อไป
ออกไปออกไป ออกไปต่อแถวไปต่อแถว
ออกไปต่อแถวออกไปต่อแถว
เราไม่ควรปล่อยให้เรื่องการแซงคิวนี้ถูกมองเป็นเรื่องปกติที่ใครๆเขาก็ทำ เราต้องลุกขึ้นร่วมกันรักษาสิทธิ์ของตัวเราเอง และไม่ปล่อยให้ความมักง่ายแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมอีกต่อไป
เย่เย่เย่ เราจะไม่ทนให้เกิดการแซงคิวแบบนี้อีกต่อไป เราต้องร่วมมือกันสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต การโกง และการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแบบนี้อีก
เอาละพวกเราได้เลือกไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวที่คุณจะต้องเลือกบ้างแล้วละว่าคุณจะยังปล่อยให้ตัวเองถูกเอาเปรียบอยู่หรือไม่ คุณอยากเห็นสังคมเป็นแบบไหน เส้นทางนี้คุณเป็นคนเลือกเองได้
เด็กได้ฟังนิทานแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำไมคะการเข้าแถวแล้วหรือยังคะ แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ที่เชื่อแจ้งมีแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ about A to Z นะคะ เราดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างคะ A B C D E F นะคะ เด็กๆดูและทำแบบฝึกหัดตาม Teacher แจ็คเลยนะคะ ระบายสีให้ถูกต้องนะคะเรามาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวอะไรเอ่ย A A เรามาดูซิว่ารูปภาพ animal นะคะ ตัวไหนคือ A ตัวนี้ตัวอะไรคะ D dog สุนัข ตัวนี้ A ant มด เราก็จะระบายตัวไหนคะ ตัวนี้นะคะเด็กๆค่อยระบายสีนะคะ Color the picture นะคะ ระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะลูกๆ เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ ระบายสวยๆ อาจจะเป็นรูปที่เล็กๆหน่อยนะคะ ก็ใช้สีไม้นะคะในการระบาย The next นะคะ ระบายตัวอะไรคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก B B เด็กๆว่าตัวไหนเอ่ย ตัวนี้อะไรคะ Elephant ช้าง B bird นก ฉะนั้นเราต้องระบายตัวอะไรคะ B bird นกเด็กๆก็ระบายสีได้เลยค่ะ เด็กๆทำอย่างนี้ทุกข้อเลยนะคะC อะไรคะ เด็กๆก็ดูนะคะว่าเป็น C อะไร อันนี้ตัวอะไรคะ C cat แมว L lion สิงโต ตัวไหนเอ่ยตัวนี้นะคะ จะตรงกับตัวอักษรด้านหน้านะคะ ก็เป็น C cat แมว เด็กๆก็ใช้สีระบายได้เลยค่ะ The next นะคะ เราจะไปเขียนตัว B ตัวอักษร B นะคะ B B B เด็กๆรู้จักตัว B ไหมคะ มี B อะไรบ้างคะ B banana เด็กๆ spell ตาม teacher เลยค่ะ B A N A N A banana What's color banana ค่ะ Banana is yellow The next นะคะ butterfly butterfly B U T T E R F L Y butterfly The next นะคะ ball ball B A L L ball ลูกฟุตบอลนะคะเด็กๆไปเขียนและรับชมการเขียนได้เลยค่ะ การเขียนตัว B นะคะ B banana กล้วย B butterfly ผีเสื้อ B ball ลูกบอลนะคะ อันดับแรกที่เราจะเขียนนะคะ เราต้องเขียนจากด้านบนลงด้านล่างเป็นเส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็โค้งเข้าไปข้างในตรงกลาง ขีดถอยหลังออกมาแล้วก็โค้งนะคะ เด็กๆเขียนตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ขีดลง โค้ง ขีดออกมาแล้วก็ขีดเข้าไปนะคะ เด็กๆลองเขียนเองนะคะ ขีดลง โค้ง แล้วก็โค้งออกนะคะ เด็กๆทำตามตัวอย่างได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปส่งมาให้ Teacher แจ็คได้ดูได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher แจ็คก็มีเรื่องให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ See you again next time. Goodbye.